สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งใหม่และเก่า ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระดีๆมาลงแบ่งปันทุกๆวันนะครับ จะหยุดทุกวันเสาร์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับ ให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ 0817941656 นะครับ พระทุกองค์นะครับพี่ๆจัดส่งไปรษณีย์ ด่วนฟรีนะครับปลายทางบวก 20 นะครับผมวันนี้นะครับก็เข้า EP ปกตินะครับพี่ๆก็มีพระสวยๆของเก่ามาฝากอีกหนึ่งผลงานนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆเราเริ่มรับชมองค์แรกของวันนี้ วันนี้นะครับพี่ๆได้พระชัยหลังช้างมา2เหรียญสวยแบบซองเดิมๆเก่าๆเลยนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับผมเป็นเหรียญที่น่าเก็บมากๆเลยนะครับพี่ๆนี่อยู่ในซองเก่าๆผมยังไม่กล้าแกะเลยนะครับนี่เผื่อท่านใดชอบแบบของสวยเดิมๆนะครับนี่หลังพปรปี 30 หลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะครับหลวงพ่อสุดวัดหางน้ำสาครหลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่ออุตตมะโอ้โหและเกจิอีกมากมายนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองอย่างเงี้ยพี่ๆน่าเก็บมากๆเลยเหรียญราคาแค่แบบหลักร้อยต้นๆนะครับผมนี่อันนี้รอยถุงแทบจะเปื่อยเลยนะครับผมนี่หลังพปรนิยมนะครับปี 30 สวยแบบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับและเหรียญแชมป์เลยนะครับนี่เป็นมงคลชีวิตนะครับน่าเก็บมีไว้สัก ติดตัวนะครับติดรถติดตัวโหผมว่าสุดยอดนะครับแล้วก็ได้เหรียญเก่ามานะครับนี่ ผมไม่เคยได้สวยขนาดนี้เลยนะครับพี่ๆเหรียญ สร้างชาตินะครับจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับปกติจะได้แบบเป็นเนื้อทองแดงล้วนไปนะครับอันนี้รมดำแบบเดิมๆเลยนะครับผม248กว่านะครับพี่ๆนี่เหรียญสร้างชาติ โอ้โหการปลุกเสกไม่ต้องพูดถึงนะครับเกจิยุคนั้นเขาว่าดังๆทั้งนั้นนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับเหรียญสร้างชาติ24กว่าซื้อไว้ดูเนื้อโลหะซื้อไว้ดูตัวตัดงานโบราณได้เลยนะครับผมและแถมยังการปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่ในสมัย 2400 กว่านะครับผมเหรียญสวยๆแชมป์ไม่ผ่านการใช้นะครับท่านใดมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันนะครับแล้วก็ได้เหรียญพระมหาชนกพิมพ์เล็กนะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื้อเงินแท้มาพร้อมตลับเดิมๆนะครับผมนี่สวยปิ้งเลยแท้ดูง่ายบ้านๆเลยนะครับนี่ ท่านใดหาอยู่นะครับห้ามพลาดนะครับนี่เหรียญพระมหาชนกพิมพ์เล็กนะครับแล้วก็ได้วันนี้ได้สวยๆทั้งนั้นนะครับพี่ๆนี่พระทักษิณมิ่นมงคลมีพี่ๆสั่งกันมาเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้ได้มาแบบกิ๊บกิ๊บบ้านนี้เก็บพระดีมากเลยนะครับกิ๊บกิ๊บผิวหลอดแบบโหสวยกิ๊บเลยนะครับ2511นะครับพิธีปลุกเสกนะครับสายใต้เขาอ้อโหเยอะมากๆเลยอาจารย์นำพ่อท่านคิงและเกจิอีกมากมายนะครับผมนี่ตัวตัดดูง่ายนะครับพี่ๆนี่ท่านใดชอบนะครับเหรียญทักษิณมิ่งมงคลนะครับแล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปี 08 รมดำปกติจะเจอแต่กระไหลทองที่ผมได้มาหลายเหรียญแล้วนะครับผมรมดำเพิ่งได้นะครับพี่ๆนี่สวยเลยนะครับจัดสร้างนะครับพี่ๆ2508 พร้อมเหรียญรุ่นแรกนะครับผมนี่ ท่านใดหาอยู่ห้ามพลาดนะครับเหรียญหลวงพ่อแพรแบบสวยกิ๊บเลยที่ลึกงานอายุครบ60 ปีนะครับผมนี่แทบแบบแชมป์เลยก็ว่าได้นะครับพี่ไม่ผ่านการใช้นะครับแล้วก็ได้หลวงพ่อสำราญมานะครับนี่พระผงหลวงพ่อสำราญจะมีหลวงพ่อสำราญกับหลวงปู่สุขนะครับจัดสร้างปี 2500 ประมาณ 2508 นะครับนี่เกจิปลุกเสกหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงและเกจิอีกมากมายนะครับพี่ๆถือว่าเป็นพระยุคแรกๆของหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ปลุกเสกเลยก็ว่าได้องค์นี้นะครับพี่ๆสวยแชมป์แล้วก็ยันติดคมชัดนะครับผมนี่ท่านใดหาอยู่ก็ห้ามพลาดนะครับหลักร้อยเบาๆนะครับ แล้วก็ได้นี่มานะครับพี่ๆนี่พระโคนสมอหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับพี่ๆเนื้อดินแบบโหพิมพ์หายากนะครับปกติที่เราเห็นบ่อยๆที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นงบน้ำอ้อยนะครับผมนี่ด้านหลังจะเป็นยันโห สวยกิ๊บเลยนะครับนี่พระโคนสมอเก่านะครับดูง่ายบ้านๆผิวหิ้งกระป๋องแบบ คักๆอยู่ในผ้าห่อผ้าเก่าๆเลยนะที่ผมได้พระมาเนี่ยครับผมบ้านๆของจริงนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่แล้วก็ได้พระเนื้อดินหลวงพ่อขอมพิมพ์จิ๋วเล็กคล้ายๆซุ้มกอนะครับพี่ๆนี่ถือว่าเป็นพระยุคแรกๆของท่านนะครับ2505นี่สวยเดิมๆราคาหลักร้อยเบาๆนะครับนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับแล้ววันนี้ก็ได้ถ้ำเสือมานะครับนี่พระถ้ำเสือแต่เสียดายคอหักนะครับพี่ๆถึงคอหักก็เล่นนะครับนี่กุเก่าอย่างนี้ดูง่ายเลยนะครับผมอยู่ในโอ้โหคลาสสิกมากๆอยู่ในกรอบเงินโบราณเก่าเลยนะครับพี่ๆนี่และดูเจ้าของเขาใช้นี่ดูในเข็มกัดโอ้โหงานเก่ามากๆเลยนะครับโบราณพระถ้ำเสือพิมพ์เล็กนะครับท่านใดชอบมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันกันนะครับผมแล้วก็ได้หลวงพ่อแพรมาเป็นพระศิวลีน่าเก็บมากๆเลยเนี่ยสวยมีหน้ามีตาเนื้อผงน้ำมันปีหนึ่งกว่านะครับพี่ๆคราบแป้งขาวยังอยู่เดิมๆนะครับนี่น่าเก็บมากๆพระศิวลีรุ่นนี้นะครับหน้าตาเด้งๆเลยหลวงพ่อแพรนะครับผมสวยทั้งคู่เลยนะครับพี่นี่สวยทั้งคู่เลยไม่ได้ใช้นะครับผมนี่บ้านๆเลยนะครับท่านใดชอบนะครับมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่สวยปิ๊งๆเลยนะครับแล้วก็ได้สมเด็จหลวงพ่อพรหมหลังวัดหลังประจำวันมานะครับปีน่าจะ12นะครับพี่เอกว่านะจะมีหลังประจำวันนะครับอุ้ยครับโอ้โหตัวปวกยังอยู่เลยนะครับพี่นี่บ้านๆอยู่ในกระป๋องของจริงนะครับนี่พระผงหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับซึ่งเป็นพระผงประจำวันเนื้อออกผงน้ำมันหน่อยๆนะครับผมแล้วก็ได้สิงห์มานะครับพี่นี่ สิงห์งาแกะอยู่ในกรอบเดิมๆน่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับเพราะว่าได้มาพร้อมหนุมานหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆนี่มีนางควักอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นงาแกะนะครับผมนี่เดิมๆเลยนะครับบ้านๆเลยนะครับผมนี่ได้ กระไหลทองหายากมากๆเลยนะครับผมกุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับพิมพ์ใหญ่มันจะมีใหญ่กับเล็กนะครับพี่ๆนี่เรื่องพลาสติกเดิมๆเลยนะครับวินเทจโบราณกระไหลทองแบบแห้งๆทั้งองค์เลยนะครับผมนี่น่าเก็บมากๆเลยนะครับมีลงหนังสือเล่นหากันก็โอเคมาตรฐานนะครับพี่ๆแล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญกิ่งไผ่นะครับผมนี่สวยปิ๊งเลยไหมครับพี่ๆนี่ผิวประหลอดเดิมๆปี 2514 นะครับผมขออนุญาตแป๊บนะครับ นี่สวยเดิมๆนะครับพี่ๆผิวรมมันปูม่วงทั้งองค์เลยนะครับนี่หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับถือว่าเป็นยุคแรกๆของท่านก็ว่าได้นะครับผมนี่สวยใบหน้าโอ้โหไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับพี่ๆแล้วก็ได้นะครับพี่ๆนี่สมเด็จเก่าๆเลยนะครับอันนี้ไม่ทราบที่ไม่มีครีมแกะแบบเก่ามากๆเลยเนี่ยเจ้าของใช้เหน็บอยู่เลยนะครับผมสันนิษฐานนะครับวันนี้ได้พระบ้าน1ชุดนะครับพี่ๆมีชาวบ้านนำให้ดูแบบ3กระป๋องใหญ่ๆเลยนะครับผมก็คัดไว้ลงทุกๆวันนะครับห้ามพลาดติดตามเลยนะครับท่านใดสนใจพระบ้านชัวร์ๆแบบนี้นะครับผมนี่มัน นี่ดูง่ายเนื้อหาเก่ามากๆแต่นี้ผมไม่ทราบที่ฟันธงแน่นอนนะครับแท้แน่นอนครับผมแล้วก็ได้สมเด็จประวัติศาสตร์วัชโยพิมพ์ใหญ่มานะครับพี่ๆนี่ขากล่องเดิมๆพระสวยพิมพ์ใหญ่คาแป้งเดิมๆเลยนะครับผมนี่ดูง่ายมากๆนะครับท่านใดมีมุมมีทางนะครับพระผงเก่าและแถมยังเป็นพิธีใหญ่นะครับแล้วก็ได้ชุดหลวงพ่อเพี้ยนมานะครับพี่โอ้โหวันนี้หลายองค์หน่อยนะครับชุดหลวงพ่อเพี้ยนเสือ อาคมมหาบารมีนะครับแต่ว่าสมทบทุนสร้าง สนามบาสเกตบอลโรงเรียนบ้านโคกสุขนะครับพี่ๆนี่เป็นหล่อใหญ่เสือหล่อใหญ่ไม่ค่อยเจอนะครับพี่ๆถึงจะออกนอกวัดนะครับพี่แต่เจตนาดีนี่วอถอนี่เสือตัวใหญ่เลยนะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ห้ามพลาดนะครับเนื้อโลหะทองเหลืองเหมือนทองระฆังนะครับนี่เข้มขลังมากๆนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินของเรานี่เองนะครับหลวงพ่อเพี้ยนนี่มีพี่ๆเก็บกันเยอะมากๆเลยนะครับพี่นี่ แล้วก็ได้เหรียญหล่อโบราณมานะครับพี่ๆนี่ปี 49 นะครับสวยๆเลยนะครับมีหมายเลขกำกับเป็นหล่อคล้ายๆแบบเบ้าทุบงานโบราณของเก่าเลยนะครับผมนี่ ท่านใดหาอยู่นะครับหล่อได้คมชัดมากๆเลยครับใครชอบแบบหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินฉลองอุโบสถนะครับปี 49 สวยเดิมๆเลยนะครับมีโค้ดตอกมีหมายเลขกำกับมาพร้อมกล่องเดิมนะครับแล้วก็ได้อันนี้มาอีกนะครับเนี่ยพระปกมหาเศรษฐีอายุวัฒนมงคล 86 นะครับผมปี 56 สวยซีนเดิมองค์สุดท้ายของเราวันนี้นะครับพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกปี 39 นะครับพี่ๆไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับรุ่นนี้นี่นานๆมานะครับพระสวยกิ๊บเลยนะครับผมนี่พี่ๆท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ห้ามพลาดนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับรุ่นแจกทานนะครับถือว่าเป็นยุคแรกๆเลยนะครับพี่ๆปี 39 นะครับผมยังไงผมก็ฝากนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆมีมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับพี่ๆผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนทุกๆวันนะครับผมขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ